อืม
นี่กับตาเนย
<laughs> ตาน้อย ขออนุญาตประหลาดล่มเด้อสุดขาวเพิ่นนี่พี่น้องสุดขาวแม่นี่ อันนี้น้ำอยากเบิดเนี่ยได้พี่น้องเลยเนาะ ฮะ จมเจ้า โอ้ ได้บาทนี่
เกิดมัน มันมีบนฟองมันฟองดูดน้ำ
อ๋อส่งมาเช้าเนาะก็สิไปข้ามไปฝั่งไทยลองเบิ่งพี่น้องเลยเนาะ อ่าอยู่มุกดาหารนี่แหละเนาะก็สิได้เอารถโดยสารเพิ่นมารับแล้วก็ อ่าสิข้ามไปเนาะ อ่ะพี่น้องก่อนที่ซอยคนอื่นเราก็ต้องซอยเบิ่งพระอยู่เฮือนอีสานก่อนในผู้มีพระคุณพี่น้องทางบุญก็ได้ ผ้าอาบน้ำฝน อืม และเทียนสองคู่ พร้อมไปถวาย ที่วัดที่ว่า
ถูก
อ่าธูปเทียนเข้าพรรษาพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ วันพระใหญ่ เนาะวันศีลสิบห้าค่ำ เดือนแปดลาวพี่น้องเอ้ยเป็นมื้อเข้าพรรษา อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นมื้อดีมื้องามมื้อ อ่าศีลใหญ่พระใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าชาวพุทธทั้งหลายเนาะร่วมกันลง อ่าใส่บาตรหยาดน้ำหรือว่าลงตักบาตรพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัว <laughs> ตอนเช้าๆอากาศครึมๆเด้อพี่พี่น้องเด้อเนาะก่อนอื่นพี่น้อง กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสุคนผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี เบิดทุกท่านพี่น้องเอ้ยเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญสาละวันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทั้งบ่าวบุญเนาะพาน้องนิวพาลูกพาเมีย ลงวัดลงวาเนาะเพื่อใส่บาตรหยาดน้ำ อ่าอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าทาง อ่า พ่อแม่พ่อแม่ที่ว่า ผู้แม่พ่อแม่ตายายเนาะที่เรือล่วงลับไปแล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เลยพาน้องนิวไปทำบุญบัดนี้ก่อนที่ เดินทางออกไปเวกงานคือเก่าเนาะอ่ะลูกละสบายดีป่าลุงแน่
สบายดีป่าลุง
บอกป่าลุงแน่มื้อนี้สิไปไส
มันนี่น้องนี่สิลงไปวัด
ไปวัด ไปหยัง
ลงไป ไปใส่บาตร
<laughs> เดยเนาะอ่า ไปซะเนาะเพื่อสิฮอดย่างไปได้พี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าขี่รถบ่ได้เนาะแต่ว่าขี่คนเดียวได้อยู่ซ่อนลูกซ่อนเมียไปเนี่ยโอ้ยเขาย่าน เทกระจาด อยู่ที่ อ่าหนทางแน่นอนเนาะ พี่ทางแม่น้องนิวเพิ่นกะพี่น้องเอ้ย อ่า
<laughs> โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> พบพ้อกันมื้อนี้ก็ยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังสิเดินทางพุ่นแหละลงไปวัดพี่น้องเอ้ยเนาะใส่บาตรหยาดน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะทำบุญ
โดย โดย
มื้อนี้ก็ได้ พี่ นี่ก็เป็น โต๊ะกระตาเครื่องใส่บาตรพี่น้องเอ้ย ของเอ้ยนิ้ววันนี้
โดย
<laughs> นี่ก็เป็นทั้งของพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าฝนตกใส่ถุงเอา
อืม
ตกก็ย่านมันเปียกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปให้มันประเทศเราบ่หาผลอุ้มๆเลย
ไปจ้ะเนาะเดินทาง พี่น้องเลย
เลย
อ่า
ไป
ไปย่างย่างย่าง
เอาเขาจ้องก่อน
ฝนตกเลยเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศโอ้โธ่
ขึ้นมาเด
ข่อยย่าน
้
ฝนตกค่ำเลยเลย เนาะน้องนิว อืม
นี่กับตาหน่อย
<laughs> ตาน้อย ขอย่านประหลาดล่มเด้อสุดขาวเพิ่นพี่น้องสุดขาวเมนี่จากขอนแก่นซื้ออ่ามาฝากเนาะ อ่าสวยงามเลยบาดนี้พี่น้องพอดีถึงจังหวะ หาลงทำบุญพอดีอ่า
ลงวัดเลย ทำบุญเลย
ไปไปไป
ไปย่างลูกพอย่างเด้อจะหน่อยจมดีดใส่เพื่อน
เดินทาง อืม ไปพี่น้องเดินทางไปนำกัน บรรยากาศพี่น้องเอ้ยโอ้ยสิฮอดวัดอยู่บ่นี่ <laughs> เทกระจาดทำทางมาจัก อ่า กะบ่ไกลปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะทางวัดกะแต่ว่าทางมันเปื้อนพี่น้องเอ้ย อ่า ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปรถจักรนี่ พลาด ขอยางลูกเด้ออย่าต้มดีดใส่เด้อ ยอดย่อเอาเด้อตีนเอาเด้อย่อเอา เออบ่ต้องยางไว้ เพิ่นมักยางแดะแดะแดะดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ยางไว้หลายนั่นเรียบร้อย เสียขาว โอ้ยเพิ่นเทศเลย สวยแล้ว นี่แหละทางพี่น้องเอ้ยคอยเด้อเด้อบ่ต้องแล่นเด้อ
นิ้วไปนะ
ไปนะ
หน้าใครลูก
ไปดิน้ำมู
สวยไปดำหน้าซอยบ่
ถ่าแน่ โหคิ้วนี่โอ้ยเปื้อนลูกละ ค่อยๆค่อยๆฮะ
ไปดิ
ปลดเกิบลูกละถือเกิบเอา ปลดปลด ปลดหิวเอาเกิบน่ะ มันเปื้อนล้างเจ้าบ่เลยได้
มันก็รีดขึ้นในของทูแล่นจับจับจับเลยมาไว้
อ่าคอย่างลูกละคอย่างบ่ต้องแล่นเปื้อนบ่ได้ดากก้นเจ้าน่ะ
ถอดเอาเกิบ ถือเอาเกิบน่ะ
ถือเอาลูกละถือเอา มันดีดแต่บ่ถือเอาน่ะลูก อ่าหิวเอาบ่นี่เออ เออ มันดีแต่ชุดขาวเพิ่นพี่น้องเลย <laughs> ยังยังยังฝนห้ามมากในแห้งลำบากแล้วนี่ เริ่มลงเม็ดละ เป็นยังไงดิ อืม อึบ อันนี้น้ำอยากเบิดเนี่ยได้พี่น้องเลยเนาะ เมื่อวานนี่น้ำไหลท่วมทางเลย ระวังผ้ากระตาหน่อยล่มได้ลูก
ตีน
เจ็บตีนบ่ เจ็บตีนก็ใส่เกลือเอาลูกละ แต่ว่าคอย่างเด้อมันดีเสือส่งจะได้ เอาไว้ มากี่หอย หอยปลากว้าง
มันหอยกว่า
หืม
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ป่ะ โอ้โหทางพี่น้องเลย เนาะทางเงินมาเสียงกับโศกลายเลย เพราะว่าน้ำเสาะน้ำทังเนาะ ไปลูกไปหอดบอลน้ำเจ้าคอยางแหละหอดมันจะยางไว้โลด เออ อืม ไปได้บ่บานนี่คอยส่งค่ายาวซ้ำ
ลงก่อนไหม
ฮะ จมเจ้า โอ้ย ได้บาทนี่
มันก็เข้าเกิดพอแล้วอ่ะ
ฮะ
น้ำก็เข้าเกิดพอแล้ว
ท้ายพี่น้องเอ้ยลำบากเทบาท
พูดยากทั้งยิ้มถึงจะละ
ฮะ โอ้ยฝนตกเมื่อคืนได้นี่
บ่บ่เข้า
เช็ดเปียกไปเลย พี่พี่มาทางพี่มันตื่นอยู่ พี่
ตื่นมอนะ
เออนี่นี่
ตรงนี้มันก็ถอดเกิบลูก
ระวังล่มเด้อ
น้ำมาเข้าเกิบผมว่าเลย
อ้าวเข่าแล้วเข่าจะเป็นยัง เข่าจะเป็นยัง
เตี้ย
ถอดเอาแหละถอดเกิบแหละ <laughs> ถอดเอา เกือบถึงน้ำบ่ได้บ่
เกิดบกันน้ำเกิดเกิด
เกือบกันน้ำ
เกิดมัน มันมีบนฟองมันฟองดูดน้ำ
อ๋อ โอ้พี่น้องเอ้ย
อู้
เหยียบน้ำบ่
จับ อีกแล้ว
ถ้าพอโทรมายังนี่ ฮัลโหล ฮัลโหลพ่อ อ๋อโดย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 สิออกไปแล้วบ่ตอนเช้านี่บ่เห็นไอ้ตีบอกอยู่เมื่อกี้กะ
ถอดเอาเกิดมาลูกไงเพื่อนมาแล้วเอ้ยนิว
อืม
เพื่อนมาเลยข้างหลังจ้าน่ะลูก
โดยโดยเฮากำลังว่าสิย่างสิฮอดเฮือนเจ้าแล้วเนี่ยกำลังสิลงวัด พอสิลงใส่บาตร ไปลวงย่างย่าง
เจ็บตีนนะ
ไปไปไปบ่ใส่ก็บ่บ่ก็อย่าไป หาทาง พ่อหักของบ่บุญก็โทรมาว่าสิข้ามไปหมกพี่น้องเอ้ย เฮ้ยแล้วก็บ่สบายเนาะ ย่านพลาดเตอะพลาดเตือนอยู่เด้อ ปึ๊บปึ๊บ คอยเด้อ เปื้อนเบิดแล้ว <laughs> มันดีดตรงนิ้ว
ถอดเอาลูก
ถอดเอาเกิบลงละ
ยังน่ะถอดแล้วก็ไปไปหอดนี่ก็ล่างเอาเลย
เออไปไปไป คอขยงเอาละเจ็บตีนกันได้ <laughs> หามันเกิบมันถึกเสือเด้อลูกละ โอ้ยเนาะ คือออกจากห่างโตแน่เออ เดี๋ยวมันใกล้เสือ
เมื่อหอดแล้วก็ล่างเอา
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากไปใส่มาใส่ยามฝนตกนี่ ถ้าบ่จำเป็นเนาะ ถือออกจากห่างเสือเจ้านี่เด้อมัน อ่าถือชุดขาวเจ้าละลูก ถ้าว่าขี่รถจักรมาในแฮงกระเต็กพี่น้องเอ้ย พลาดเตอะพลาดเติน <laughs> คอยแน่แม่ย่างไว้แท้ เพิ่นโอ้ยเทศกะเพิ่นถ้าใส่บาทดอก ก็นบมือไปแต่พี่เลยเจ้าก็ได้ <laughs> อึบ อึบ เป็นไงเด้พี่น้องเนาะ คอมเมนต์มาบอกกันเด้อหับชมอยู่ทางใด ฝนตกคือกันอยู่บ่มืดฟ้ามืดฝนคือกันอยู่บ่ใส่บาตรหยาดน้ำมานี่ น้องบอลก็หับชมมาอยู่ขอนแก่นน้ำท่วมมาสั่นพี่น้องเอ้ย สองหมื่นเด้อคอยเด้อ ปาน้องวินเนอร์อยู่นะเป็นตุ้ยพี่น้องเอ้ย
เราขึ้นนี่ที่นี่ เนาะมาบอกกันก็เมานี่ เออมานี่พ่อ
เอาดักคือบ่มานี่ค่ะเนาะ
เอาเอื่อยแล้วอวยไปทางเพื่อนอันมือแม่จะตายไปแล้วหัวนั่นแหละ
คนหลายอยู่บ่อยู่วัดอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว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 มาหนีแล้ว ขาเลยแล้ว แล้วก็แล้วก็ดู ยังไม่ได้ว่ะ
ยังอยู่
หน้าได้เลย
หน้าฝุ่นหน้าเน่าฝุ่น
เออ เออไปหน้าเราคุณพ่อ
อ๋อเปื่อนหมดเลยของนิ้วคือออกห่างก้อนจากเสือยังวะ
ไปฮะบ่ถึง
<laughs> ไปหาเสือหมดเลย
คือเก่าแล้วสิเอาล่างละ
เออ ล่างล่างมาเลย
โอ้
โอ้ย
ยป่านบ่ว่าเบิ่งนี่คือบ่จักใช่ลูก
เออ
เบิ่งนี่เบิ่งนี่ ล่างไป
ไปล่างล่างล่าง เทือก็ตามลูกนะ
มาพี่ไหม
ทางดีละ
ต้องมาเกิด
มันเปื้อนพี่น้องเอ้ยจะได้ซะเนาะ บ่ว่าแต่ลูกและพ่อก็เปื้อนเบิดคือกัน พี่สมอยสิมีเท่าล่ะ
ก็มันกระดีดอีกได้
คอยเด้อขยงเอา โอ้ยเต็มหัวแจกเลยพี่น้องเลย
มาน้องเสือลงมาเลย
ใช้น้องเชอ
แค่โดดน้องเสือลง สุดมือ
เข้าแล้วเข้าใช้สัตว์
ตาปดีกาจะได้เข้าสู่พิธีทางด้านศาสนาเนาะ ตาพระดาตามพระดาสหายน้อง พระดาคนบ้านโยมกา ผู้ที่มาบนดาพี่น้องเราเนาะ
เออเชื่อมาแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังเป็นเสือได้การตักดำเขาหน้าตู้ ถ้าเป็นเจ้าผ้ากับโต๊ะลงมาอยู่มาคาระยะได้พี่น้องเนาะ
ฮะ
อาบดีกาขอประกาศชาวรับรองเด้
อยู่พี่บ่จ้ะ
อว่าเราที่สูที่เที่ยงเด้ออันนี้เด้ออันใกล้ขึ้นเนาะ
เจ้าอยู่พี่ก็ได้เอา
ในคำขอสงสัยของเรา เออเพราะว่าเพื่ออย่างว่าสั่นเนาะเพื่อเอาแต่เที่ยงนี้
คนหลายอยู่เลยพี่น้องเลยเนาะ
เพื่อเอาเป็นโลกยังมีชีวิตอยู่
หลายแต่ในหัวแจกเนาะ
จะให้กินผู้กินเทียน
ลืมเอาเงินใส่เด้อ
เชิญกินเพื่อหาพ่อหาแม่หาลูกหา
นะ
หนีบเงินใส่กับเทียนเอาแม่นกับอันนั้น
ผัว ผู้ที่ล้มหายตายจากน้องนายเนาะ
เงินสนีบ่
เงินใส่กับเจียนะ
บรรดาทั้งหลาย
พี่พี่น้องเลยเนาะทาง
ขอกราบไหว้อาราธนา
ผู้คนก็ หลาย
ขอเชิญมาถึงฟังธรรมจำนำโมทนาทาน
เนาะ แต่ว่าบ่หลายปานใดยังห่างอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนฟ้า
ดอมคงขาทั้งหลายหมดทุกตนทุกองในกละบัดนี้ก็ขาเถิ
ตก เนาะ อ่า บ่ค่อยอำนวยสะดวกปานใดเนาะ
น
บ่ได้เฮือนบ้านไกลก็บ่ได้มา
สัพเพกาเมจาโรเปจโลเจกาลาตเตจันตานิเยมเนปุเประเท
สวัสดีเสมอเด้ อ
จาคเมจาจาโลวนาคานิปุหาวัตุเมเจเตพมจายันตุเทวาจาลกา
สวัสดีสาวจินจินเด้อ
อันผู้มือกล้อง
ราวุกเมยกากันตาปนาปฏิจันตา
ก่อนเข้าไปแม่นี่
ฮะ
จันติเกยวาวัจนังสาตโวเม
ก่อนเข้าไปแม่เอาที่ไปหาไหนอยู่
โสนันตุธรรมชาวนากโลอายัมปะจันตาธรรมจารวานา
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ทางบุญก็ตักบาตรเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้เนาะแล้วก็สิได้ อ่าไปก่อนเนาะไปไวมาไวมาทำบุญรอบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสิข้ามฝั่งไทยพี่น้องไปมุกดาหารด่วนว่าซั่นเนาะพอดี อ่าทางพ่อหักของบ่าวบุญเนาะเพิ่นก็สิได้ ไปรักษาอยู่โรงพยาบาลพุ่นเนาะ ยังบ่ทรงบ่เซาอยู่พี่น้องยังเจ็บยังปวดอยู่ว่าซั่นเนาะมีแต่ให้แม่น้องนิวกับน้องนิวท่าใส่บาตรมาแล้วแล้วก็พากันเมื่อนาเด้อ
โดย
เดี๋ยวบุญสิ อ่าไปพาพ่อเพิ่นไปมุกก่อนเนาะ บุญก็ใส่แบบอ่าสายฟ้าแลบเมื่อกี้พี่น้องเลยเนาะ อ่าแล้วแล้วเนาะ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
โดยมีแต่เป็นเทียนถวายนั่นแหละฟัง อ่าอธิษฐานนั่นแหละเนาะถวายเทียนออกพรรษาแล้วเด้อกับลูกสองคนแล้วก็พากันเมื่อเนาะ
โดย
ไปซะเด้อเมื่อก่อนเด้อ
เด้
สบายดีสบายดีล่ะ
อ
เออไปก่อนเด้อเด้อสาวจินเด้อ เด้อสมวยเด้อ
เสมอไว้เสมอ
เสมอ <laughs> โดยโดยโดย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็สิได้ อ่าไป หามุกดาหารว่าซั่นเนาะพอดีมีทางรถจ้างรถโดยสารพี่น้องรถโดยสารเพิ่นมาหาฮอดบ้านเลย อ่าทางพ่อหักของบ่าวบุญเนาะผู้มีพระคุณอีกท่านหนึ่ง ของบุญสาละวันซึ่ง อ่าปะถิ้มบ่ได้เลยและลืมบ่ได้เลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคนผู้มีพระคุณ กับบ่าวบุญเป็นอย่างสูงเนาะ อ่า ส่ำพ่อแท้ๆของบ่าวบุญเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า มาแต่พุ่นมาอยู่พี่ก็มีแต่เราดูแลเนาะ อ่าโอ้ โตโต้ก็แล่นเล่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า พี่ทางอ้ายเฮาก็ปั่นข้าวอยู่เนาะสบายดีได้เด้อ
อืม สบายดีสบายดี
<laughs> โอ้ยมีไผแหน่สิไปนี่นะ
กินข้าว
เฮา
โอ้นี่แล้วโทรกันก็พอดี
บ่ อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเฮ้ยทางตู้พอเฮาก็นั่ง มาดิพ่อ นี่ได
เมื่อย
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 เจ็บท้องแน่นหนุนแน่นจุ
อืม
นอนก็นอนยาก
นอนก็นอนยาก
นั่งก็นั่งยาก
นั่งก็นั่งยาก ว่าเราไปโรงหมออยู่ฝั่งลาวก็
เข้าก็ยากอยู่ครับ
หมอเขาหมอกลุ่มเลยก็
หมอกรุงก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ
ไปก็ยังคือเก่าอยู่
อืม
เขาจะรู้จักไข้เล็กน้อย
เลย
ให้ออกมาว่ามันไข้
อืม
ส่วนหลายอยู่หมอกลุ่มเขาอยากปวด
อืม
แก้ปวดปวดกระโตปวดยัง แต่ท้องนั้นไม่ได้แห้งไปหมอกลุ่มเจ็บเล็กน้อย
อืม
แห้งตัวแห้งนี่เลยมันเจ็บขา
ส่วนหลายพอทั้งหมอเพิ่นว่าพอเป็นจั่งใดก็เป็นแบบ
ตามเช็คเบิ่งหันมักหลัง
มันก็หลัง
แล้วก็ กระเพาะ กับตับ อ่อนเพลีย ตามแนว
อืม
เจ็บนี่เจ็บ บนหัวพุงที่มันหน้าอกที่เจ็บมาได้แน่
อืม
หน้าอกที่แหละมันแห้ง
เลย
คือเจ็บบัดแน่นมาได้คืออย่างหัก คันมื้อเช้ามานี่คันเฮาล้างท้องยาคลินิกมิตรภาพเอามาให้ยาล้างท้อง
เลย
เอามากินนั่นถ้าว่าเจ็บแห้งเขาเขาว่าให้กิน สองห่อเด้อ
เลย
เจ็บมาแน่นมาละเขากินสองห่อถ่ายแล้วเบา
อืม
เบามื้อเช้ามาก็เบากินข้าวข้าวน้ำกินข้าวกินน้ำไปหากินข้าวหนึ่งบ่ได้กินได้แต่ข้าวหุง
อืม เลย
ข้าวต้ม
เป็นเดือนนะ
ระดับเดือนแล้วแต่คลินิกมิตรภาพวางยา
เดือนเป็นเดือนนะเขาหุง
เดือนไปแล้ว
เลย
มากินก็ยังคือเก่า
อืม
อยากอยู่เขากินมาได้
อยากอยู่หากินบ่ได้กินได้แต่ข้าวต้มข้าวหุงนะ
อืม มันสิเมื่อย
แต่เว้นแต่เว้นบ่ายสามโมงสี่โมงนี่ ก็ว่าเขาเขากินเรื่อยกินไล่เข้าไปหมดถ้วยมันยังแน่นนะบัดนี้
อืม เลย
แน่นจุ พุ่นแหละจนที่แจ้งพุ่นแหละ อดบ่ได้เลยไปกินยาล้างท้องอีก
อืม
กินยาถ่ายท้อง
อืม
มันอดบ่ได้เลยมันแน่นมันนอนบ่ได้
อืม อืมอืมอืม
กินยาแล้วไปถ่ายถ่ายสองเทื่อ
เลย
แล้วก็ เช้า
อืม
เมาเมื่อเช้ามาก็มีแห้งปัดเดินปัดยังไป
เล่นบ่ายนะเล่นบ่าย
กินข้าวเข้าไป
เล่นบ่ายแน่โดด
ทีหนึ่งเทีสองไปวางแต่เป็นบ่ายเอาอีก
เล่นบ่ายแน่
อืม
กินข้าวไปได้นะแบบมันเต็มมือฉันนะ
อืม
จังว่า คำมาแล้วก็
อืม
จุ้งแน่นจุ้งคืออยากเจอก็บ่เจอคืออยากหาก็บ่หา
มันเมื่อยมันกินข้าวบ่ได้แน่นะเนาะ
อ่า มันหล่น จนได้ชักยาก็เมื่อยชักเลย
อืม
ชักยาดีก็พอ เอากับใครอยู่ผมชักนะจะได้ ว่าบ่พอหดสามสิบนาที
อืม
โอเค
แน่นขึ้นอีก
บ่จักกำเม็ด
อ่ะก็มื้อนี้พี่น้องทางบ่บุญก็สิได้พาพ่อคนนี้แหละเนาะลูกๆจะพาไปกวดเบิ่งอยู่ฝั่งไทยพุ่นล่ะเด้อเป็นได้จังว่ากันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องอยู่มุกดาหารเนาะรถเพิ่นก็สิมารับแล้วพี่น้องมาแล้วบ่เออไปสาวบุญโอ้แม่นเนาะรถส่งน้ำเดี๋ยวลูกไปหาเครื่องของก่อนเด้อสิเด้อเตรียมเอ่อเอาบัตรก่อนบัตรสปอร์ตตรงสปอร์ตก่อนเดินทางก่อนเนาะไปส่งพ่ออยู่โรงหมอมุกดาหารพี่น้อง
เออ
พอไป
เอ้ยมื้อนี้ก็มาใส่บาตรเนาะก็ทางพ่อเนาะโอ้ยว่าต้องพาไปกวดอยู่โรงหมอพุ่นแล้วว่ามันเจ็บคืนนี้ก็เนาะ
เจ็บนอนบ่ได้
อืม อืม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 โอเค
ข้าวก็กินบ่ได้ว่าสองหนึ่งนี่สดบ่ได้สามบ่วงสิกินหลายก็บ่กล้ากิน
ได้ อืม ได้
ชาปากนี่กินบ่ถ้วยก็ได้
อืม
บัดสิ
ห้าสำแน่
บ่มั่นใจบัด
แต่ตอนเช้านี่กินแล้วเนาะ
แล้ว
ฮะ
กินกินแล้วเช้านี่
ยาน่ะอันเขาน่ะ
ข้าวนะ อ่า
กินได้สามบ่วง
อืม
บ่กล้ากินหลาย
อืม
อยากเรือรถไปช่วยอยู่เลย
ได้ได้โอเคจะเด้อพอเด้อเดี๋ยวไปหาอันก่อนแล้วจังสิพาเจ้าไป
มันขึ้นถ้วยก็บ่ แต่ก็อยากเมื่อยนำมื้อนี้แต่เก่านี่บ่ได้เมื่อย
อืม
นี่เราเมื่อยแล้ว
ถ่ายออกแล้วก็เบาไปโตออกไปปัดเดิน
อืมอืมอืม
เมื่อย
ปัดหยัง
ก้าวแล้วออกปัดเดินไปเดินนั่นมัน
คืนนี้ เมื่อย
อืม
จนคันปากจนคันตีน
อืมอืม
นอนก็พลิกข้างนั้นนอนพลิกข้างนี้
เป็นได้แต่บ่สมไผบ่
จนนอนบ่ได้นะพลิกไปพลิกมา
ได้ไปหาสิเมื่อเก็บเครื่องก่อนยามมันสวยเด้อ
เออไป
ดูดูดูไปพี่น้องเอ้ย
สู้ได้
ไปพี่น้องเอ้ยทางบุญก็สิได้อ่าพาตู้พ่อเนาะไปอ่าโรงหมอมุกดาหารพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ่อเพิ่นก็รู้สึกเจ็บแล้วก็เมื่อยนำแน่เนาะอ่าไปโรงหมอก็หลายโรงหมออยู่ลาวก็ยังบ่ส่งบ่เซาเนาะก็สิไปข้ามไปฝั่งไทยลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยู่มุกดาหารนี่แหละเนาะก็สิได้เอารถโดยสารเพิ่นมารับแล้วก็อ่าสิข้ามไปเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยก่อนสิช่วยคนอื่นเราก็ต้องช่วยเบิ่งพระอยู่เรือนอยู่ซานก่อนให้ผู้มีพระคุณพี่น้องเอ้ยทางบุญก็ได้เนาะอ่าพาพ่อไปก่อนไปนำกันกับอ้ายสองคนเนาะอ่าทั้งอ้ายใหญ่แล้วก็อ้ายกลางพี่น้องอ้ายน้อยนะอ้ายใหญ่อ้ายน้อย <laughs> อ่าเพราะว่าเป็นครอบครัวที่ว่าเพิ่นอ่าเบิ่งว่าบุญมาตลอดพี่น้องตอนบุญอ่ามาอยู่ในสวรรค์นี่ก็อ่านอนหลับอยู่นี่พี่น้องเนาะนอนหลับนอนอยู่นี่เลยเพิ่นก็รับเป็นลูกเป็นเต้าเฮาก็รับเพิ่นเป็นพ่อแท้ๆให้พ่อพ่อฮักพี่น้องพ่อแท้บุญก็อยู่สาละวันพุ่นแหละเนาะอ่าทั้งพ่อแท้ๆบุญสาละวันก็มอบหมายเนาะผูกคอต่อแขนเอาแล้วเป็นลูกเป็นเต้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยอ่าเพิ่นมีพระคุณนำบุญหลายพี่น้องเอ้ยเนาะมาพักอาศัยเพิ่นแต่ท่านใดแม่น้องนิวพุ่นแหละพี่น้องแต่เป็นวัยรุ่นเนาะเพราะว่าบุญก็คือว่าแหละพี่น้องบุญออกมาแต่บ้าน อ่าหาประสบการณ์แต่น้อยๆเนาะเป็นลูกกำพร้ากำพร้อยแล้วก็ออกมาเลยพี่น้องไปฝั่งไทยมาแล้วก็มาอยู่พี่ เนาะ เอาจังได๋ก็แล้วแต่ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญ สาละวันเด้อพี่น้องเด้อเนาะสิข้ามไปมุกดาหารมื้อนี้เนาะพาพ่อไป รักษาเบิ่งอยู่ที่โรงพยาบาลมุกดาหารเนาะ ส่วนในการไปแต่โรงหมอโรงพยาบาลนี่เด้อพี่น้องเลยเนาะ <laughs> อาจารย์ได้กาขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อสาธุเนาะเอาบุญนำกันมื้อนี้พี่น้องหลังจากใส่บาตรหยาดน้ำแล้วเนาะก็สิพาพ่อไป ไปหับไปชมกันอยู่มุกดาหารพี่น้องว่าเป็นในอาการของพ่อบ่าวบุญเนาะไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาก่อนพอๆกับคลิปหน้าเนาะสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเลยเนาะ